ฮัลโหลทุกคนจอยเองค่ะ คลิปนี้จอยก็จะมาสอนทำผมนะคะ เป็นลอนแบบเกาหลีนะคะ ที่เขานิยมกัน จะไม่รู้เรียกลอนอะไรอะแต่ว่ามันเป็นลอนใหญ่ๆนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทรงแรกจะเป็นทรงอะไรนะ ผมจอยค่อนข้างสั้นนะคะทุกคน ถ้าใครที่ผมยาวอ่ะจะทำสวยกว่านี้นะคะ เช่นแบบ เนี่ยถึงหน้าอกพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูโคเรียมากกว่านะคะ อุปกรณ์ของจอยมีดังนี้นะคะไดร์เป่าผม เครื่องลอนผมแบบแกนใหญ่นะคะ เป็นลอนใหญ่แบบนี้ อุ้ย คำคำของอะไรก็ไม่รู้จอยจำไม่ได้นะคะ ก็มีหวี อันนี้เป็นสเปรย์จัดแต่งทรงผมนะคะ ให้ฉีดก่อนทำผมลอนนะ จะช่วยให้ผมเราล็อกเป็นทรงมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นที่บำรุงผมเสีย แล้วก็ทำให้ผมยาวขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราทำผมเสียเยอะมากนะคะ เราจำเป็นต้องตัดอะไรอย่างนี้ จะก็เร่งผมด้วยตัวนี้ เราไปเริ่มทรงแรกกันค่ะ
จะจะเริ่มจากการเอาไดร์เป่าผมมายืดให้ผมตรงนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องตรงมากก็ได้นะคะ แค่ให้มันเป็นระเบียบไม่พันกันก็พอ และนี่ก็คือหลักฐานการลอนผมของเราเมื่อวานนะคะ จอยดัดเกือบทุกวันเลย แต่จอยชอบเครื่องลอนมากๆเลย เพราะว่าแบบ มันติดดีอะ มันทนอะ เออ นั่นแหละ ต่อมาจอยจะใส่ที่บำรุงผมนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ใส่หรอก แต่ถ่ายคลิปเลยเพิ่งมาใส่ เสร็จแล้วก็นวดนวดอย่างนี้นะคะ เพื่อทำให้มันซึมเข้าสู่เส้นผมของเรานะ ต่อมาเราจะหวีจัดทรงผมให้เป็นระเบียบจากที่เรานวดจนยุ่งเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็จะฉีดที่ล็อกผมนะคะ เขาจะให้ฉีดก่อนทำผมลอนนะ เพื่อทำให้ผมของเราเซ็ตตัวแล้วก็ไม่คลายลอนง่ายนะคะ ต่อมาแล้วก็เริ่มทำการลอนผมเลย อย่าลืมเช็คด้วยนะว่าเราแบ่งผมเท่ากันไหม จะจะเริ่มจากผมยอยตรงส่วนบนก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกทรงอะไรนะ อันนี้ตัดเอง เราจะค่อยๆหนีบเข้าไปเลย แล้วก็ค่อยๆเลื้อยลงมานะคะทุกคน ค่อยๆเลื้อยเหรอ นี่นะคะ มันก็จะได้ผมที่แบบตวัดไปข้างหลังนิดนึงอะ อันนี้จะกำลังทะเลาะกับยอยแล้วก็ผมยาวอยู่นะคะ คือมันไม่เท่ากันแล้วมันปนกัน จอยเชื่อว่าสาวๆหลายคนก็ต้องเจอปัญหานี้นะคะ ก็คือไม่รู้ว่าจะหนีบเข้าไปด้านไหนถึงจะไม่สลับด้านกันนะคะ อันนี้ก็คือสลับด้านอีกแล้ว นี่ก็คือด้านที่ถูกของเขานะคะ ก็คือจะให้มันลอนออกไปข้างนอก และเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าจะเท่ากันกับอีกด้านไหม อ่า เริ่ม เริ่มเบี้ยวนะคะ โอเค เท่ากันอยู่ ต่อมาเราทำข้างบนเสร็จแล้ว เราจะเริ่มจับผมมาเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มม้วนเลย สังเกตว่าจะจะม้วนตรงส่วนเกือบจะปลายผมเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับกับตรงยอยที่จอยม้วนไว้นะคะ ขั้นตอนนี้บอกเลยว่ากะยากนิดนึง เพราะว่าบางทีจอยก็ม้วนไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าแบบฝึกหัดอยู่นะ ให้ทุกคนม้วนแล้วก็ปล่อยออกมานะคะ แล้วค่อยมาม้วนอีกข้างล่าง แต่อันนี้ก็คือใจผมสั้นนะคะ มันก็เลยแอบยากนิดนึงหนีบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ลากลงมานะคะ แล้วก็ม้วน นับไปประมาณห้าวิอะทุกคน หรือเราจะกะเอาก็ได้นะคะ แต่แตะดูว่ามันร้อนหรือยัง แล้วก็จะปล่อยออกมาอย่างนี้ จริงๆมันต้องแบบมาหนีบตัวข้างล่างอีกอะ แต่ว่าอันนี้ก็คือใจผมสั้นนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าจะจะเว้นช่วงตรงกลางไว้นะคะ ที่ที่มันม้วนเองโดยไม่ต้องใช้ไอ้เครื่องม้วนอะ สังเกตว่าจะจะม้วนตรงปลายสองช่อ แล้วก็ตรงข้างบนตรงผมยอยนะคะ หนึ่งช่อ ใจก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เริ่มต้นม้วนเหมือนเดิมเลย รู้สึกภูมิใจในลอนนี้มากๆเลยอะ จับตัวกันดีมาก กลายเป็นว่าอีกข้างหนึ่งม้วนไม่สวยเลยอะผมข้างหลังของใจมันจะยาวกว่าข้างหน้านะคะ มันก็เลยทำให้ส่วนเนี้ยมันไม่หลุด ข้างที่แล้วถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นว่าใจเอาเครื่องหนีบเข้าไปหนีบใหม่นะคะ แต่ว่าผมส่วนที่กำลังทำให้ดูไปเมื่อกี้สามารถม้วนได้เลยนะคะ พร้อมกัน คือม้วนไปแล้วไม่หลุดลอนอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะหวีผมแล้วก็ตรวจเช็คลอนเรานะคะว่ามีตรงไหนที่ไม่เท่ากันไหม อาจจะมีแก้นิดนึงนะคะ เพราะว่าผมเรามันบางช่อมันก็ไม่เท่ากันนะคะ อย่างช่อที่เรากำลังม้วนอยู่ตอนแรกมันบานออกไปนะคะ จอยเลยทำให้มันงุ้มเข้ามาเหมือนอีกข้างนึงนะ
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมลอนเกาหลีของเรา จะเห็นว่ามันจะไล่ระดับเป็น layer แบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้จอยด้วยนะคะ